สวัสดีครับข่าวนอกลู่วันนี้เริ่มต้นที่นครศรีธรรมราช
ที่วัดสามัคคีธรรมวนาราม หรือชื่อเดิมคือวัดบางมูลนาก ภายในวัดมีพระองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่หลายองค์ ทั้งหลวงพ่อโตสูง 6 เมตร พระปางประธานพรสูง 9 เมตร พระพุทธสิหิงค์ 5 องค์ หลวงปู่ทวดหน้าตัก 9 เมตร สูง 5 เมตร ล้อมรอบด้วยแม่ย่างูขาวยาว 50 เมตร สามารถเดินลอดใต้ท้องงูไปออกที่ปากงู เพื่อสักการะหลวงปู่ทวดได้ด้วยครับ นอกจากนั้นยังมีรูปปั้นพระที่ชาวไทยศรัทธาอีกหลายสิบรูป โบสถ์ก็ไม่ใช่โบสถ์ธรรมดา เป็นโบสถ์เรือสำเภายาว 50 เมตร เรือสำเภาลำนี้ชื่อเรืออนันตภพ แปลว่ามากมายจนนับภพไม่ถ้วน พระครูประหลัดจิตปัญญาวุฒโธ เจ้าอาวาสบอกว่า ที่นี่เคยรกร้างนานกว่า 70 ปี พื้นที่เดิมเป็นหลุมเป็นบ่อ ท่านดำเนินการถมดินเอง สร้างรูปหลวงปู่ทวดด้วยมือตัวเอง โดยแกะจากพิมพ์ปี 2505 แม้หลายคนจะบอกว่าหน้าไม่เหมือน แต่ท่านบอกว่าเป็นการแกะจากผ้ายันจึงได้เอกลักษณ์แบบนี้
อาตมาเนี่ยมาอยู่10 ปี แล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนที่โยมเห็นนี่ภายใน10 ปี ถ้าหากว่าสร้างไว้แบบนี้แล้วเนี่ยขนาดนี้แล้วเนี่ยวัดน่าจะไม่ร้างแล้วโยมแต่คิดอย่างเดียวโยมว่าถ้าวัดเจริญศาสนาต้องเจริญหมดเลย ประเทศไทยนะ ใช่มันจะไม่เหมือนกันโยมเพราะเราสร้างตาม
วัดนี้มีของน่าสนใจเยอะจริงๆครับ